อีกตัวหนึ่งนี่นะคะ อยากจะบอกว่าเป็นตัวที่ท่านประธานของเราเนี่ยนะคะ ได้มาจากกรมการค้าข้าว ท่านประธานของเราเนี่ยเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งคนรวยเป็นโอ้โหถึงจะรักษาได้นะคะเขาเรียกว่าโรคปลายประสาทอักเสบ ถ้าอย่างเราเป็นนี่นะคะโอ้โหค่ารักษาแพงมากในเคยไปที่โรงพยาบาลกับท่าน คือจะต้องดูดเลือดขึ้นมาแล้วมาปั่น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 แล้วก็ ฉีดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งกับพวกเคมีนะคะ หลังจากนั้นท่านทานตัวนี้นะคะ มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบประสาทส่วนกลางและก็สมองนะคะ อย่างเส้นประสาทเนี่ยเรามีทั่วร่างกายถูกไหมคะ บางครั้งเนี่ยท่านจะเจ็บแป๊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 บ บางคนก็เหมือนว่าแบบถ้าบางท่านอาจจะเหมือนโดนของ แต่จริงๆแล้วเส้นปลายประสาทอักเสบแล้วก็มันเสื่อมนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะของเราก็ยังเป็น Organic Thailand เช่นกันนะคะ มีผลวิจัยนะคะข้าวกล้องสีนิลเนี่ยนะคะ เราใช้ ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ข้าวกล้องสีนิลเนี่ยมีสารกาบาสูงที่สุดเลย นะคะ ในบรรดาข้าวหอมมะลินะคะ มีถึง 116 มิลลิกรัมนะคะ ตัวนี้เองซึ่งสูงมากๆ สารกาบาช่วยอะไรคะ สารกาบาจะเป็นอาหารของระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็สมองนะคะ ใครที่เป็นโรคพาร์กินสันนะคะ หรือกินไม่ได้ นอนไม่หลับนะคะ ปากกระตุกตากระตุกมือสั่นๆ ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาทและสมอง ใครที่นอนไม่หลับเครียดนะคะ ท่านไม่ต้องทานยานอนหลับเลย ตัวนี้ช่วยได้มากๆ และที่สำคัญนะคะ มันจะช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมน นะคะ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆในร่างกายด้วยนะคะ มีวิตามิน E วิตามิน B นะคะ แล้วก็วิตามิน B รวม แล้วตัวนี้ก็ยังมีแกรมมาออริจินอลด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าท่านใดนะคะ ที่รู้สึกหงุดหงิด เพลียๆโหยๆ ข้าวตัวนี้เขาเรียกว่าข้าวอารมณ์ดีนะคะ พอท่านทานไปแล้วท่านจะรู้สึกว่าสมองมันจะปลอดโปร่งเวลาท่านทำงานเครียดๆหนักๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยกรรมวิธีของมันเนี่ยนะคะ ท่านทานเข้าไปเนี่ยท่านจะรู้สึกว่ามันจะหวานนะคะ ความหวานของมันเนี่ยมาจากธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีล่าสุดเลย ซึ่งเจ้าอื่นเนี่ยยังทำไม่ได้ เพราะว่าเราจะใช้เทคโนโลยีเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าท่านต้องการลดน้ำหนักนะคะ ท่านทานตัวนี้แทนข้าวก็ได้หรือตอนเย็นนะคะ เพราะปริมาณแป้งจะอยู่ที่ 23% เท่านั้นนะคะ เราใช้เทคโนโลยีคือเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาล แล้วเราจะบล็อกความหวานไว้นะคะ เราถึงนำมากระบวนการผลิตนะคะ นั่นคือวิธีการรำไดแล้วก็มาผ่านคลื่นแม่เหล็กเพื่อให้โมเลกุลเล็กลงนะคะ แล้วก็ไม่ให้ข้าวเนี่ยเป็นมอดอะไรพวกนี้นะคะ ฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งแล้วบรรจุใส่ซอง คุณค่าสารอาหารกาบ้าเนี่ยท่านจะได้แบบครบถ้วนและก็สมบูรณ์นะคะ